สวัสดีค่ะ Guten Morgen เพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน วันนี้ก็สิพามาชมวิวที่ระเบียงหน้าบ้านค่ะ อากาศดีมาก เก้าโมงเช้า หน้าร้อนพอดีค่ะ จะพาทุกคนมาชมดอกไม้กำลังผลิบานค่ะ นี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ที่เห็นเขียวๆนู่นก็จะเป็นภูเขานะคะ ต้นไม้เขียวขจี บ้านก็จะอยู่ติดถนนค่ะ เป็นสามแยก นี่ค่ะ สวยมาก บรรยากาศยามตอนเก้าโมงเช้า มีแดดอ่อนๆค่ะ นี่คือถนนหมู่บ้าน นี่ก็จะเป็นต้นกฐิน ที่เอามาปลูก จะมีสองกระถางค่ะกำลังแตกยอด สวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งกำลังแตกยอดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นว่านแสงอาทิตย์ ว่านกุมารทองค่ะ เอามาจากเมืองไทย ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วมั้งค่ะ น่าจะได้แล้ว นี่ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ปลูกได้จะสามปีแล้ว เพิ่งมีดอกให้ชม ก็เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ สวยค่ะ สีสันสวย อันนี้ก็จะเป็นลิลลี่ ดอกสีเหลืองหรือสีขาว กำลังชูช่อค่ะ อืม กำลังแตกยอดออก นี่ลิลลี่ จะปลูกลิลลี่เยอะหน่อยเพราะชอบมากดอกลิลลี่ ดอกของนางสวยมากเวลาบาน นี่ดอกนี้ก็สวย เราก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แต่ไปเก็บเมล็ดพันธุ์มาจากฟาร์ม ไปเดินเล่นค่ะ ก็เลยไปเก็บอันนี้ไฮเยลิสสีเหลือง เหมือนผีเสื้อเลย อันนี้ลาเวนเดอร์ ทนนะ ทนหนาวมากเลยนะ ลาเวนเดอร์ นี่ไปเก็บเมล็ดพันธุ์มาจากฟาร์ม นี่ก็ดอกลิลลี่สีเหลืองค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณสี่ปีห้าปีแล้ว นี่ไฮเยลิส สีม่วง ปีกเหมือนผีเสื้อเลย อันนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดอกอันนี้ปลูกง่ายมากค่ะ แค่มีเมล็ดพันธุ์แล้วก็โยน หว่านไว้ ทนอากาศเย็นพอช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็จะงอกมาอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามค่ะ นี่สวยมาก อากาศยามเช้า ที่เยอรมัน นี่ก็จะเป็นดอกกระเทียมนะคะ สีเหลืองๆนะคะ สีสัน นี่ค่ะ สวย สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกโบตันสีขาวชมพูอ่อน นี่ก็จะเป็นดอกโบตันสีแดง อันนี้ปลูกจะห้าปีแล้ว ได้ดอกมาแค่ดอกเดียวเองค่ะ เพราะถ้าปลูกดอกโบตันมันต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะมีดอก เพราะว่าดอกของมันจะใหญ่มาก และมันต้องการลำต้นที่แข็งแรง เพื่อพยุงดอกไม่ให้หักหรือเอ็นค่ะ เนี่ยดอกมันก็จะมาเนี่ยดอกมันจะใหญ่มาก มีเกสรสีเหลืองข้างใน กลิ่นหอมค่ะ ดอกโบตัน สวยงามมาก ปลูกมาห้าปีเพิ่งมีดอกปีนี้ปีแรกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ